สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่นะครับผม Mr.Boom ครับ
ผมมิโซครับ
ตอนนี้พวกเราสองคนยืนอยู่ที่ถนนรัชดานะครับผมอยู่หน้าโครงการ U Delight at ตลาดพลู สเตชั่นจากแกรนด์ ยูครับ
คุณผู้ชมโครงการนี้เราสองคนเคยพาคุณผู้ชมมาดูตั้งแต่ตอนเขาเปิดตัวตอนนั้นมีแค่สำนักงานขายธรรมดา
ครับผม
ปัจจุบันเนี่ยเวลามันผ่านมาแล้วโครงการเขาสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมอยู่แล้วเดี๋ยวเราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปเดินดูกันว่าโครงการนี้พอทำเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมโครงการที่เราจะพาไปดูในวันนี้คือคอนโด U Delight ตลาดพลู สเตชั่นจากแกรนด์ ยูครับ โครงการนี้เป็นคอนโดตึกสูง 2 อาคารที่ตั้งอยู่บริเวณฝั่งธนนะครับโดยจะอยู่บนถนนรัชดาภิเษกด้านที่มุ่งหน้าไปทางแยกท่าพระครับ การเดินทางไปยังโครงการถ้าเราขับรถมาจากพระราม 3นะครับข้ามสะพานกรุงเทพมาพอมาลงที่ถนนรัชดาเนี่ยก็จะเจอกับโครงการอยู่ทางซ้ายมือครับก่อนที่จะถึงแยกรัชดาตัดราชพฤกษ์ ที่ตั้งของโครงการจะอยู่เยื้องๆกับห้าง The Mall ท่าพระนะครับซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 450 เมตรแล้วนอกจากนี้ตัวโครงการก็ยังอยู่ในระยะที่พอจะเดินไปรถไฟฟ้าได้นะครับโดยสถานีที่อยู่ใกล้กับโครงการที่สุดก็คือสถานีรถไฟฟ้า BTS ตลาดพลูครับซึ่งอยู่ห่างจากโครงการไปประมาณ 500-600 เมตร รูปแบบของโครงการที่นี่จะเป็นคอนโด high rise 2 อาคารนะครับตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณเกือบๆ 6 ไร่ประกอบด้วยอาคาร A สูง 34 ชั้น 548 ยูนิต อยู่ทางด้านหน้านะครับ แล้วก็อาคาร B สูง 27 ชั้น 425 ยูนิต อยู่ทางด้านหลังครับ รวมทั้ง 2 อาคารมีจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมด 973 ยูนิต พร้อมที่จอดรถประมาณ 42% รวมซ้อนคันนะครับ โครงการนี้เราเคยพาคุณผู้ชมมาดูแล้วครั้งหนึ่งตอนที่ยังเป็นสำนักงานขายอยู่นะครับ แต่ปัจจุบันโครงการก่อสร้างเสร็จพร้อมอยู่แล้วนะครับเราจะไปดูกันว่าของจริงเขาทำออกมาเป็นแบบไหนไปชมกันเลยครับ
คุณผู้ชมก่อนที่จะพาคุณผู้ชมเดินเข้าไปดูภายในโครงการนะ
ครับ
อยากจะให้ดูระบบ Security กับการเข้าออกของที่นี่กันก่อน ที่นี่มันมีอยู่2ตึกแต่เวลาเข้าออกเนี่ยถนนหลักที่ใช้ในการเข้าออกคือถนนด้านหน้า
ถนนรัชดานั่นเองนะฮะ
ใช่ แต่ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมเขาจะแบ่งออกมาเป็น2ฝั่ง
ครับ
ฝั่งเข้าก็อยู่ด้านนี้ฝั่งออกก็อยู่ด้านนี้ถ้าเป็น visitor ก็ต้องแลกบัตรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกบ้านก็จะแปะบัตรเข้าไปเลยนะครับก็จะมีไม้กระดกกั้นอยู่
ครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีป้อมรปภ.คอยให้แบบว่า
ใช่แล้วก็ CCTV ด้วยคอยดูว่าใครเข้าออกไง
ความ รักษาความปลอดภัยตรงด้านหน้า
ใช่แต่เวลาเราเข้ามาเนี่ยเราขับรถเข้ามาปุ๊บเนี่ยรถเนี่ยจะวนเข้าไปทางนู้นนะคุณผู้ชมแล้วก็จะไปวนมีจุด
ครับ
drop area อยู่ทางด้านในส่วนเวลาเราเดินเข้าไปในโครงการเราเดินผ่านตรงเข้าไปจะเจอล็อบบี้ด้านในเลยเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเดินเข้าไปดูครับ
ไป
คุณผู้ชมถัดจากป้อมรปภมาตรงนี้มันจะเป็นลานจอดรถสำหรับ visitor นะ
ครับผม
คือ visitor จอดหรือลูกบ้านจอดก็พอได้แหละแต่ลูกบ้านจริงๆอ่ะเขาไปจอดในตึกจะสะดวกกว่าเพราะมันเป็นการจอดในร่มนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของ drop area เวลาแท็กซี่มาส่งหรือคนไปรับไปส่งเนี่ยเขาจะมา
ครับ
drop ส่งกันตรงนี้ซึ่งมันเป็นส่วนภายในอาคารดังนั้นเนี่ยเวลาฝนตกหรือแดดออกเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลเดินเข้าตึกไปได้เลย
ใช่ ใช่แล้วครับเสร็จแล้วพอเขา drop เสร็จปุ๊บเขาก็จะวนออกไปทางด้านหน้าทางนี้ถัดไปนะฮะซึ่งพอเราเดินมาทางด้านข้างของบริเวณพื้นที่ด้านหน้าตรงนี้อีกนิดนึงเนี่ยคุณผู้ชมมันจะมีพื้นที่ส่วนที่เป็นสวนสาธารณะที่อยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับซึ่งเขาจะกั้นเป็นโซนแบบว่า private หน่อยนะครับมีพื้นที่นั่งเล่นอะไรอย่างนี้ได้ซึ่งช่วงบ่ายๆเนี่ยเงาของตึกเนี่ยมันจะสาดมาทางนี้พอดีนะฮะทำให้พื้นที่ตรงนี้ก็ร่มอย่างที่เห็นก็มานั่งเล่นได้
ก็นั่งเล่นตอนบ่ายตอนเย็นได้อะไรพวกนี้
ครับ
ส่วนเวลาจะเดินเข้าล็อบบี้อ่ะล็อบบี้มันแยกกันนะระหว่างตึก A กับตึก B เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเดินเข้าไปดูล็อบบี้ของตึกนี้กันก่อน คุณผู้ชมพื้นที่ล็อบบี้ของตัวโครงการของแกรนด์ยูอ่ะส่วนมากนะเขาจะทำเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะเชื่อมโยงกับพื้นที่เปิดโล่งทางด้านนอกตรงนี้จะทำเป็นหน้าชานเหมือนกับชานบ้านอ่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นพื้นที่ยังเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าอยู่ในร่มนะแต่เป็นพื้นที่
ครับ
outdoor นะครับ
ใช่
ส่วนตัวประตูทางเข้าล็อบบี้เขาเนี่ยจะเป็นประตูที่ออกแบบมาให้มันเปิดออกแบบนี้ คือเปิดออกแบบนี้พอเปิดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นประตูที่เปิดเชื่อมกับพื้นที่ภายนอกได้เสร็จแล้วตัวประตูเนี่ยมันจะมีเรียกว่าลายรอบของล็อบบี้เลย
ใช่เสร็จแล้วเวลาเราเดินเข้าเดินออกคือจะเดินเข้าช่องไหนก็ได้คุณผู้ชมเลือกตามใจชอบเลย
ใช่ข้อดีของมันก็คือมันประหยัดไฟประหยัดแอร์เพราะว่าเวลาเปิดไว้แบบนี้ลมมันจะโกรกตลอดเวลา
ครับ
ซึ่งวันไหนที่อากาศไม่ร้อนจนเกินไปเปิดไว้แบบนี้มันก็ได้ทั้งส่วนความโล่งแล้วก็ได้ทั้งเรื่องของ ventilation ซึ่งทำให้แบบลูกบ้าน save ค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าไฟค่าแอร์ไปพอสมควร ภายในล็อบบี้อ่ะที่เขาออกแบบแบบนี้ได้เพราะว่าเขาออกแบบล็อบบี้ให้มี2ฟังก์ชัน ฟังก์ชันแรกก็คือพื้นที่รับแขกนั่งรอแขกแป๊บๆไม่ได้รีบไม่ได้นั่งนาน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ไม่ต้องมีแอร์ก็ได้ก็เปิดเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้ส่วนพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่แบบเผื่อจะนั่งนานเขาทำเป็นกึ่ง meeting room
เป็นห้องประชุมนั่นเองนะฮะซึ่ง
เรามานั่ง
ภายในห้องประชุมนี้ก็จะมีแบบโต๊ะมีเก้าอี้นะครับเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วมีไวท์บอร์ดมีแอร์เปิดแอร์ได้
ใช่ ใช่ ใช่
สมมติวันไหนที่ร้อนมาก
วันไหนที่แบบอากาศมันร้อนเราก็ปิดประตูแล้วก็เปิดแอร์ก็นั่งอยู่ข้างในนี้มันก็ save ค่าไฟสำหรับตัวลูกบ้านเองด้วย
แล้วพื้นที่บริเวณชั้นล่างนี้เขาเปิดเป็นแบบกึ่งกึ่ง double volume อะเนาะมันทำให้แบบว่าลมมันพัดมาได้ดีกว่า flow ดีกว่า
ใช่ ใช่ส่วนตรงนี้เนี่ยพอเดินเข้ามาก่อนจะเข้าส่วนที่เป็นส่วนพักอาศัยเนี่ยเราก็จะเจอส่วนของ reception ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่เขานั่งคอยดูแลคนเข้าคนออกอยู่ก็ค่อนข้างจะคุมความปลอดภัยในอีกชั้นหนึ่ง
ใช่แล้วตรงนี้จะมี CCTV มีหน้าจอไว้ให้ดูด้วยนะครับ
ใช่ ชั้นล่างอ่ะคุณผู้ชมล็อบบี้ตึก A กับล็อบบี้ตึก B เนี่ยมันจะเชื่อมกันนะคือจะเดินไปหากันได้ซึ่งระหว่างทางเดินไปหาเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปเดินดูว่ามันมี facility อะไรที่อยู่ในทางเชื่อมตรงนี้บ้างไปกันเลยครับ คุณผู้ชมทางเชื่อมตรงนี้นอกจากจะเดินไปทะลุออกส่วนของล็อบบี้ตึก B แล้วเนี่ย
ครับ
มันยังเดินไปทะลุออกด้านหลังโครงการออกทางถนนด้านหลังได้เลยนะ แต่จุดที่เป็นทางเชื่อมเนี่ยเขาก็จะวาง facility ต่างๆเอาไว้อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องนิติบุคคล ห้องนิติบุคคลเนี่ยเอาวางไว้ที่ตึก A ซึ่งอยู่ทางด้านหน้าของโครงการนะ
ใกล้กับทางเข้านะฮะ
ใช่ซึ่งถูกแล้วเพราะว่าเวลาแขกไปใครมาคนมาติดต่อนู่นนี่นั่นจะได้ไม่ต้องเข้าไปลึกให้มาอยู่ที่ตรงนี้แหละง่ายสะดวกดี
ส่วนพื้นที่ด้านหลังตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเดินถัดลงมาอีกนิดหน่อยเนี่ยจะเจอกับส่วนที่เป็นห้อง laundry ก็คือห้องซักผ้านั่นเองนะครับซึ่งบริเวณห้อง
อืมอืม อืม
laundry ตรงนี้เขาก็จะวางเป็นพวกเครื่องซักผ้าแบบหยอดเหรียญเอาไว้ทั้งหมด5เครื่องด้วยกันแล้วก็มีเครื่องอบผ้าด้วยนะครับ
อืม ใช่แล้วก็จะมีตู้กดน้ำให้ด้วยซึ่งตรงนี้บางทีเราต้องใช้เวลามานั่งรอดังนั้นเนี่ยเขาจะเตรียมชุดเก้าอี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเผื่อมานั่งรอกดเกมทำงานอะไรไปด้วยแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแยกชายหญิงมาให้เรียบร้อย
สำหรับเผื่อว่ากำลังซักผ้าอยู่แล้วก็แบบว่า
จะได้เข้าห้องน้ำใช่ไหม
เข้าห้องน้ำได้เลยนะฮะแล้วคุณผู้ชมอยากจะให้สังเกตพวกผนังของห้องอะไรพวกนี้นิดหน่อยนะฮะคือผนังตรงบริเวณนี้เขาจะทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรเดียลูกกรงเหรอ
อ๋อ ไม่คือจะทำเป็นพื้นที่เปิดโล่งแล้วกันคุณผู้ชมก็คือไม่ได้เป็นผนังทึบแต่จะเป็นผนังโปร่งโล่งแบบนี้คือประเด็นคือคนเน่ยเข้าไปไม่ได้หรอกคือมันต้องเดินเข้าประตูแต่ว่าอันเนี้ยเขาทำเป็นพื้นที่เปิดโล่งเพื่อให้มันมีการระบายอากาศที่ดี
ทำเป็นซี่ๆเอาไว้นะฮะ ใช่ ใช่แล้วเขาทำผนังประเภทนี้เอาไว้ตลอดแนวของแบบพื้นที่ด้านล่างเลยลมมันจะพัดได้ตั้งแต่แบบด้านหน้าสุดไปถึงข้างหลังเลยนะครับ
ใช่ ใช่ ถูกต้องนี่เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมล็อบบี้เขาถึงโปร่งโล่งได้เพราะว่าลมเย็นจากส่วนภายในอาคารจะพัดออกไปวนไปวนมาซึ่งสามารถทำให้เรานั่งล็อบบี้ได้โดยไม่ต้องเปิดแอร์
ครับ
ไปเดินต่อกัน คุณผู้ชมด้านในเนี่ยก็จะมีที่จอดรถใต้อาคารที่อยู่ชั้นหนึ่งนะ
ครับ
สำหรับลูกบ้านที่แบบ ชิงจังหวะเวลาได้ดีก็จะจอดรถตรงนี้ได้
<laughs> ใช่เวลาขับรถเข้ามาจอดด้านในได้เลย
ใช่ส่วนโถงทางเดินเชื่อมตึกระหว่างอาคารเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาทำมากว้างมากกว้างกว่าความเป็นจริงที่ควรจะเป็นอันเนื่องมาจากว่าพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันเป็นที่จอดจักรยานที่จอดจักรยานของที่นี่เขายังไม่ได้ติดแร็กมาให้พอติดแร็กเนี่ยแร็กมันจะอยู่ชิดผนังแบบนี้แบบนี้แล้วจักรยานเราก็เอาจักรยานมาเสียบแบบนี้แล้วซึ่งมันจะทำให้มีจักรยานจอดได้แบบเป็นหลักร้อยคันเลยอะ
ครับ ใช่แล้วเวลาแล้วยังเหลือพื้นที่ให้คนเนี่ยเดินผ่านได้นะครับ
ใช่นี่เป็นสาเหตุที่เขาทำโถงทางเดินตรงนี้เป็นโถงทางเดินที่กว้างกว่าปกติครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมเดินมาถึงตรงนี้เราก็จะเห็นเป็นล็อบบี้ของตึก B นะแต่เรายังไม่พาคุณผู้ชมไปดูเราจะพาคุณผู้ชมเดินไปด้านหลังก่อนส่วนตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นห้องอ่ะปัจจุบันเนี่ยใช้เป็นห้องโอนแต่ต่อไปพอเริ่มโอนเสร็จอะไรแล้วเนี่ยตรงนี้จะปรับเปลี่ยนเป็น
ครับ ครับ
shop ซึ่งต่อไปก็จะเป็นร้านค้านั่นแหละเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเป็นร้านอะไรนะแล้วทางนี้ก็จะเดินต่อไปทะลุด้านหลังได้ครับ เดินมาจนถึงสุดขอบตึกของตึก B นะคุณผู้ชม เราก็จะเห็นด้านล่างตรงนี้เขาติดเป็นสติ๊กเกอร์ไว้ อันนี้คือต่อไปในอนาคตเนี่ยจะเป็นมินิมาร์ทซึ่งตั้งเป้าว่าจะเป็นเซเว่น
ครับผม
แต่ในปัจจุบันเนี่ยตึกมันเพิ่งเสร็จยังไม่ได้มีเซเว่นมาลงนะคุณผู้ชม ส่วนพื้นที่ที่เดินออกมาจนสุดขอบตึกตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะเห็นเป็นพื้นที่โล่งๆ ซึ่งพื้นที่โล่งๆตรงนี้มันเป็นที่จอดรถ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าตรงนี้มันจอดรถได้ แต่มันก็ไม่สะดวกเท่ากับจอดในอาคารหรอก เพราะว่าอันเนี้ย
เพราะว่ามันโดนแดด
มันต้องจอดตากแดดต้องรอให้แบบต้นไม้พวกนี้มันโตขึ้นอีกสักใช้เวลาสัก
ครับ
2-3 ปีอะพอมันโตแล้วถึงจะมีร่มเงาของต้นไม้ให้แบบพออาศัยจอดรถได้เย็นๆบ้าง
ครับผม
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูว่าตรงส่วนของประตูทางออกตรงนี้เนี่ยพอออกมาแล้วมันเป็นอะไรกันครับ คุณผู้ชมตรงลานจอดรถที่เขาทำลานจอดรถไว้ด้านหลังเนี่ย
ครับ
เพราะว่าในรูปแบบของการออกแบบไว้ตอนแรกเนี่ย
อืม
เราจะสามารถขับรถเข้าออกทางด้านหลังออกถนนเทิดไทย 33 ได้
อืม
ซึ่งการทะลุออกถนนเทิดไทย 33 ได้มันเป็นความสะดวกในการขับรถไปมาเผื่อด้านหน้ามันรถติดไง
ใช่
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้เปิดให้ใช้งานนะ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยทางนิติบุคคลหรือทางลูกบ้านเนี่ยจะต้องไปขออนุญาตเพิ่มเติมเพื่อให้เปิดเป็นทางออกได้สำหรับตัวโครงการอีกทีนึง
อืม อืม
แต่ตอนนี้คุณผู้ชมมันจะมีทางออกที่สามารถออกได้แน่ๆก็คือทางคนเดินออก
ครับ
ซึ่งเราสามารถที่จะจูงจักรยานหรือเดินเข้าเดินออกตรงนี้ได้ทางเดินออกตรงนี้สำคัญนะเพราะว่าเวลาเดินออกหรือเดินเข้าทางนี้เนี่ยมันจะสามารถทะลุออกทางด้านหลังถนนเทิดไทยไปโผล่ออกเรียกว่ารถไฟฟ้าได้ค่อนข้างที่จะสะดวกกว่าทางด้านหน้าอีก
ก็จะไปเจอตรงรถไฟฟ้าตลาดพลูนะฮะ
ไป ใช่ไปเดี๋ยวพาไปดูกัน ประตูคนเดินเข้าเดินออกที่เขาทำไว้เนี่ยมันต้องมีแปะบัตรผ่านนะ
ครับ
ไม่ใช่ใครๆก็เดินเข้าเดินออกได้อันนี้ก็คือสำหรับเรื่องของ
มัน
security แหละ
อืม
ส่วนเวลาออกมาปุ๊บคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาแทบจะเรียกว่าด้านนี้เป็นด้านหน้าอีกด้านหนึ่งก็ยังได้
ใช่มีป้ายโครงการอะไรเสร็จสรรพเลยนะฮะ
ใช่เขาทำไว้ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรส่วนทางนี้คุณผู้ชมจะเห็นเป็นถนนเทิดไทย 33 ซึ่งการจราจรก็ค่อนข้างจะพลุกพล่านพอสมควรเนื่องมาจากว่ามันเป็นซอยลัดของคนแถวนี้ในการไปทะลุทะลวงออกเส้นต่างๆได้นะครับแล้วเนี่ยถนนที่เดินออกไปเนี่ยอีกนิดนึงเนี่ยก็จะถึงตัวรถไฟฟ้าแล้ว
ครับ ใช่ อืม ใช่ซึ่งมันจะระยะทางมันจะใกล้กว่าด้านหน้าคุณผู้ชม
ใช่ข้อดีของแถวนี้ก็คือแถวนี้มันจะมีร้านค้าร้านอาหารอะไรต่างๆที่ค่อนข้างที่จะเยอะตลอดแนวทางเดินเลย
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันก็เพิ่มเติมความอุดมสมบูรณ์ให้กับคนที่พักอยู่ที่นี่ได้เพราะว่ามีของให้เลือกกินเลือกใช้ได้พอสมควร
อืม แต่ถ้าเกิดอยากได้แบบมีห้างหน่อยไปด้านหน้าดีกว่ามี The Mall นะฮะ
ใช่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพากลับเข้าไปดูข้างในกันต่อครับ คุณผู้ชมล็อบบี้ตึก B อ่ะจะเรียกว่าออกแบบมากับมีฟังก์ชันการใช้งานเหมือนตึก A แบบเด๊ะๆเลยก็ว่าได้
ครับ
เพียงแต่ขนาดมันจะเล็กกว่านิดนึงนะครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมขึ้นไปชั้น
อืม
5 ซึ่งเป็น Facility ที่แบบเป็นส่วนพื้นที่ที่เขาเชื่อมกันระหว่างตึก A กับตึก B ไปดูกันว่าด้านบนน่ะ
อืม
Main Facility เขาเป็นยังไงครับไปกันเลย คุณผู้ชมส่วนโถงลิฟต์ของที่นี่มันจะมีลิฟต์อยู่โดยสารอยู่2ตัวนะ
ครับ
แล้วก็มีลิฟต์ service อีกอันหนึ่งอยู่ในส่วนของโถงลิฟต์อันเดียวกัน
อืม ครับ
ส่วนพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะแปลกก็คือส่วนของตู้จดหมาย
อืม
ซึ่งจะอยู่ในภายในส่วนของโถงลิฟต์นี้ด้วย
อ่าใช่
จริงๆแล้วเนี่ยมันคือตู้จดหมายรวมของตึก B นะคือทั้งหมดมันอยู่ตรงนี้แหละ
ของตึก A ก็แยกกันไปนะฮะ
ใช่ อันนี้ค่อนข้างที่จะสะดวกสำหรับลูกบ้านแหละคือก่อนจะขึ้นลิฟต์ก่อนจะอะไรก็มาหยิบ
อืมมีของคนอื่นก็สะดวกนะฮะหยิบ <laughs> อ๋อ
มาอะไรง่ายๆมันก็หยิบของเขาไม่ได้ป่ะมันต้องไขกุญแจ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูข้างบนกันครับ
ครับ
คุณผู้ชมเราเดินขึ้นมาที่ชั้น 5 นะ
ครับ
ซึ่งเราจะเจอพื้นที่ที่เป็น Main Facility ส่วนกลางขนาดใหญ่
อืม
เป็นพื้นที่ใหญ่ประมาณไร่หนึ่ง
อืม
เชื่อมกันระหว่างตึก A กับตึก B
ใช่
คุณผู้ชมครับตัวโครงการนี้ที่เขาออกแบบมาให้มันเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ตรงกลางระหว่าง2ตึกเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการดันตึกให้มันแยกออกจากกัน
ครับ อืม
นะครับยอมเสียพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งๆเป็น Facility แบบนี้เพื่อให้ห้องแต่ละห้องอ่ะมันไม่บังวิวกับตึกข้างๆที่อยู่ติดกัน
อืมเพราะว่าเวลาถ้าเกิดสมมุติว่าเอาตึกไว้ตรงกลางเนี่ยมันจะอยู่ชิดตึกข้างๆเลยนะฮะ
ใช่ คือถ้าออกแบบแบบสร้างเป็นตึกยาวพลืดออกมาแบบนี้เลยเนี่ย
อืม
มันก็จะมีตึกอยู่ตึกหนึ่งที่อยู่ข้างๆบังวิวกันและกันซึ่งรับรองว่าไม่มีใครชอบหรอก
อืม อืม
ทั้งตึกเก่าแล้วก็ตึกใหม่ที่มาสร้าง
อืม
ดังนั้นเนี่ยตัวโครงการเขาเลยยอมแยกตรงพื้นที่ตรงนี้ออกแล้วทำเป็น facility ซะ
อืม ครับ อืม
แล้วดันเอาตึก2ตึกแยกออกจากกันทำให้ทั้ง2ตึกเนี่ยไม่มีวิวที่บังกันเลย
อืมครับผม
เดี๋ยวเราค่อยๆพาคุณผู้ชมเดินดูกันครับว่า facility ที่ชั้นนี้มันมีอะไรบ้าง
อืม
คุณผู้ชมครับสวนและพื้นที่ Facility ส่วนกลางชั้นนี้มันแปลกนะ
ครับ อืม
อย่างแรกเนี่ยนอกจากขนาดที่มันใหญ่เนี่ยเขาทำเป็นพื้นที่ที่มันเชื่อมโยงใช้งานร่วมกันหมด
อืม
เอาสระว่ายน้ำวางไว้ด้านนี้
ครับ
ตัวสระว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นสระขนาด5เมตรคูณ30เมตร
ระบบเกลือนะครับผม
ก็มีพื้นที่นอนเล่นแช่น้ำอะไรพวกนี้ได้นะครับ
อืม สามารถใช้ว่ายออกกำลังกายได้เลยนะฮะ
ใช่ส่วนพื้นที่ที่เป็นเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่แบบเป็นอาคารใช้งานภายในอาคารก็จะประกอบด้วยตัว library ตัวฟิตเนสตัวต่างๆจะแยกอยู่อีกด้านหนึ่ง
อืม แล้วพื้นที่รอบๆตรงนี้นะคุณผู้ชมเขาจะปลูกเป็นทำเป็นสวนนะฮะมีทั้งต้นไม้ใหญ่นะครับแล้วก็มีแบบว่า
ใช่
ไม้พุ่มเล็กๆเนี่ยปลูกเรียงรายกันไปนะฮะ
ใช่ต้นไม้ใหญ่ที่เขาเอามาปลูกจะเป็นต้นไม้ที่ให้ดอก
ครับ
นะครับก็ต้องรอดูอีกสักปี2ปีแหละพอมันสมบูรณ์แล้วมันจะให้ดอกให้อะไรก็คงสวยงามกว่าที่เป็นเห็นตอนนี้
อืม อืม
ส่วนพื้นที่ที่เป็นไฮไลท์ของเขาอ่ะก็คือสวนตรงกลางเนี่ยที่เขาจัดไว้เนี่ยื
อ ม
มันจะเป็นสวน ครัว
พืชผักสวนครัวนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมมีว่านหางจระเข้
ใช่ อันนี้ก็จะมีว่านหางจระเข้มีกะเพรา มีชะพลู มีพริกอะไรเงี้ย ให้ลูกบ้านเด็ดไปใช้ได้
เด็ดไปใช้เลยเหรอ
ใช้ได้จะเอากะเพราจะกินบูมลองกินกะเพราดูสิกินได้ใช้ได้
เอางั้นเลยนะ
ใช่ ส่วน Facility ที่อยู่ทางนี้มันจะแยกกันนะ ระหว่างที่เป็น Active ที่เป็นตัวเรียกว่าฟิตเนสกับส่วนที่เป็นแบบ library ซึ่งนั่งเล่นชิลๆสบายๆเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเดินไปดู
ครับ
library ก่อนครับ คุณผู้ชมส่วนอาคารที่เป็น library เขาน่าสนใจนะเขาออกแบบเป็น library 2ชั้น
ครับผม
โดยที่ชั้นล่างเนี่ยเน้นการนั่งรวมกันเป็นกลุ่ม แล้วก็เน้นการนั่งแบบสบายๆ
ครับ
พื้นที่จะเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะเปิดโล่ง
มีบานเฟี้ยมแบบว่าพับเปิดไปเปิดมาเพื่อให้มันแบบว่ามีอารมณ์แบบเชื่อมกับพื้นที่ภายนอกแต่ว่าแบบยังได้แบบ วันไหนที่อยากจะได้ private ก็ดึงมาปิดได้นิดหน่อยนะฮะ
ใช่แล้วตัวบานเฟี้ยมเนี่ยเขาออกแบบมาไว้แบบวันไหนที่แบบฝนตกอ่ะ ฝนตกเราปิดบานเฟี้ยมเราก็ยังนั่งอยู่ข้างในนี้ได้
ใช่แล้วพื้นที่บริเวณด้านหลังตรงนี้คุณผู้ชมเขาก็จะวางเป็นแบบ เหมือนโต๊ะประชุมกึ่งๆนะฮะแต่ว่าลักษณะมันจะเป็นเหมือนแบบมานั่งติวหนังสือมานั่งแบบว่าสอนพิเศษหรือเปล่า
เป็นกลุ่มเป็นอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่นั่งทำงานกลุ่มตรงนี้ได้แล้วข้างหลังก็จะมีแบบเป็นโซฟาอะไรชั้นหนังสือวางของได้นะครับผมแต่ข้างบนเนี่ยจะมีเป็นพื้นที่สำหรับเป็นห้องแอร์นะครับเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูข้างบนว่าเป็นยังไงนะฮะ พี่โอไปสิครับ
เดี๋ยวพี่ยังสบายอยู่เลย
ไปสิครับ พอเราเดินขึ้นมาข้างบนเนี่ยคุณผู้ชมตรงนี้เขาก็จะทำเป็นส่วนที่เป็นห้องแบบติดแอร์เอาไว้ให้นะครับเป็นห้องกระจกแบบนี้พื้นที่ตรงนี้เขาก็จะเตรียมพวกโซฟาไว้ประมาณสักนั่งได้สัก8คน10คนนะครับแล้วข้างหลังเนี่ยก็จะมีชั้นวางหนังสือเก็บเอาไว้ตรงนี้ได้นะครับ
ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งได้นะคุณผู้ชมแบบ
ใช่
เวลานั่งเล่นชิลๆอ่านหนังสือกดเกมอะไรแต่ผมจะบอกว่าลองนั่งดูจริงๆไม่ค่อย work หรอกเมื่อย
ตรงนี้มีโต๊ะนิดหน่อยนะฮะ
ส่วนพื้นที่ใช่ส่วนพื้นที่มันจะแยกกันนั่งเป็นกลุ่มๆได้พื้นที่ที่เป็นไฮไลท์ของเขาก็คือพื้นที่ที่อยู่ติดผนังกระจกอันนี้ ตรงนี้ออกแบบมาให้แบบเอาโน้ตบุ๊กมาตั้งนั่งชิลๆจิบกาแฟกดเกมทำงานอะไรของเราไปไฮไลท์ก็คือเราจะเห็นวิวที่เป็นสวนเป็นสระว่ายน้ำเป็นคนว่ายน้ำอยู่ตรงนู้นทั้งหมดซึ่งมันคงจะสร้างเรียกว่าบรรยากาศในการนั่งทำงานแล้วก็สร้างให้มันเสียสมาธิในการนั่งทำงานพอสมควร
ครับ ดูคนเก็บผักเก็บปลาอะไรอยู่ข้างล่างนะ
ใช่ มีปลาด้วยเหรอบูม มีแต่คนว่ายน้ำนะ
ซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับคุณผู้ชมด้านอาคารที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยมันจะเป็นอาคารของฟิตเนสนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นมีฟิตเนสอยู่ข้างบนนะฮะแล้วก็จะมีพวก
อืม อืม
steam ซาวน่าห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ข้างล่างนะครับผม
อืม
ซึ่งก็จะแยกกันใช้กันไปแยกกันต่างหากนะครับตอนนี้เราก็ดูพื้นที่ส่วนกลางเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูห้องตัวอย่างของที่นี่กันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
คุณผู้ชมห้องที่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูเป็นห้องจริงนะแต่เขาตกแต่งให้เราดูให้มันเป็นห้องตัวอย่างที่มันดูแบบอะไรควรจะวางตรงไหนสวยงามยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือจัดเต็มที่อ่ะ
ครับ อืม ครับ
คือห้องอ่ะเป็นห้องแบบ two bedroom เป็นห้องมุมด้วย
อืม
ขนาด 50.5 ตารางเมตร
อืม
ซึ่งเขาขายแบบ full fur แต่ไม่ให้พวก prop อุปกรณ์ตกแต่งอะไรพวกนี้
แต่เฟอร์นิเจอร์ก็จะได้ทุกอย่างตามนี้นะครับ
ใช่รูปแบบของห้องเนี่ยจะเป็นห้องที่สูงประมาณ 2.6 เมตรสำหรับในส่วนที่เป็นส่วนของ living area
ครับ
แต่ส่วนที่เป็นส่วนของห้องนอนกับห้องน้ำจะสูง 2.4 เมตร
ครับ
ตัวห้องเนี่ยคุณผู้ชมจะเป็นเอกลักษณ์ของแกรนด์ ยูในรูปแบบการออกแบบห้องของห้องนี้นะ
อืม
คือเขาจะจัดพื้นที่เป็นแบบเรียกว่าพื้นที่ที่มันค่อนข้างที่จะ balance
อืม
คือให้พื้นที่ส่วนกลางที่เป็น common area ที่ใช้เป็น living area กับพื้นที่กินข้าวอยู่ตรงกลาง
ครับ
แล้วก็แยกห้องนอนออกไปทางด้านขวามือนะครับส่วนทางด้านซ้ายมือจะเป็นส่วนใช้งานก็เป็นห้องน้ำเป็นครัวเป็นระเบียง
อืม อืม
รูปแบบการจัดของเขาอ่ะคุณผู้ชมเขาจะเว้นพื้นที่ตรงนี้เอาไว้
สำหรับติดตู้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตู้รองเท้านะคุณผู้ชม
ทำ ก็ใส่รองเท้าได้เยอะพอสมควรตรงนี้ก็เป็นที่วางของแต่คุณผู้ชมครับสำหรับคนที่อยู่ห้องนี้แบบ
ด้านบนก็
3-4 คนอะไรอย่างเงี้ยหรือ 2-3 คนที่มีของเยอะๆเนี่ย
ครับ อืม
ตรงนี้เวลาวางของมันอาจจะฝุ่นจับเพราะมันเป็นแค่ชั้นธรรมดาผมแนะนำให้บิ้วเป็นแบบชั้นวางของที่มีประตูมีหน้าบานปิดมันจะติดได้เรียบร้อยกว่า
อืม ใช่แล้วทางฝั่งนี้นะฮะคุณผู้ชม เดินเข้ามาจากประตูทางเข้านิดเดียวเนี่ยก็จะเจอของตัวของห้องน้ำนะครับซึ่งห้องน้ำที่นี่นะฮะมันจะมีอยู่ห้องน้ำเดียวนะครับคุณผู้ชมใช้ร่วมกันระหว่างทุกห้องที่อยู่ในห้องนี้เลยนะฮะตัวฟังก์ชันเนี่ยด้วยความที่เขามีห้องน้ำเดียวเขาเลยออกแบบมาให้มันสามารถใช้งานได้พร้อมๆกันหลายๆคนนะครับโดยที่ฝั่งนี้จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับมีเคาน์เตอร์วางของให้เรียบร้อยนะฮะติดกระจกมาให้แล้วนะครับผมแล้วพื้นที่ฝั่งนี้จะเป็น shower box กับโถสุขภัณฑ์ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีประตูกั้น ฟังก์ชันแต่ละส่วนเนี่ยให้แยกออกจากกันเลยนะครับคนนึงอาบน้ำอยู่ก็ได้อีกคนนึงทำธุระอยู่ในห้องน้ำนะครับและอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะยืนแปรงฟันอยู่ตรงนี้ก็สามารถทำได้พร้อมกันเลยครับ
บูมสามารถแปรงฟันพร้อมกับอีกคนหนึ่งเข้าห้องน้ำได้ปะ
ผมก็ตะขิดตะขวงอยู่นิดหน่อยครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันจำเป็นก็คงต้องทำถูกป่ะอย่างเช่นเวลาแบบตื่นสายกันทั้งบ้านแล้วจำเป็นต้องรีบออกอะไรอย่างนี้ส่วนพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่สำคัญคือคนที่อยู่ในห้องนี้จะมาใช้งานร่วมกันมันคือพื้นที่ที่เป็นพื้นที่
ใช่ครับ ตอนเช้า
living area นะคุณผู้ชมผนังด้านนี้เนี่ยให้เราทำแบบวางทีวีมีตู้วางของมีตู้เก็บของอะไรแบบนี้
อืม
ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะเอาทีวีแขวนผนังแล้วเอาของวางตรงนี้ได้อีกจะดีกว่านะคุณผู้ชมเพราะว่าพื้นที่วางของมันค่อนข้างที่จะจำกัดพอสมควร ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่วางโซฟา
ซึ่งโซฟาเนี่ยเขาก็สามารถวางขนาดยาว3ที่นั่งนอนงี้ได้นะครับคุณผู้ชม
แต่ว่าคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่านั่งกันไม่พอนะก็สามารถที่จะเสริมอะไรนิดๆหน่อยๆได้นะเพราะพื้นที่ตรงนี้มันยังมีพื้นที่ระยะเหลือพอสมควร
ใช่
ไฮไลท์ของการออกแบบของเขาก็คือเขาเอาส่วนของโต๊ะกินข้าวมาไว้ตรงนี้ซึ่งส่วนโต๊ะกินข้าวมาวางตรงนี้วางชิดผนังเนี่ย
ครับ
แล้วออกแบบให้มันเป็นเก้าอี้ยาวชิดผนังแบบนี้ทำให้โต๊ะกินข้าวเนี่ยมันกลายเป็นโต๊ะอเนกประสงค์
ใช่คือ
หมายความว่า แทนที่เราจะกินข้าวอย่างเดียวเราใช้สำหรับนั่งเล่นนั่งทำงานทำอะไรพวกนี้ได้ด้วย
กดคอมอะไรได้นะฮะหรือจะนั่งแบบว่า นั่งเล่นธรรมดาชิวๆ
ใช่อย่างบางที คุณพ่อนอนดูทีวีแบบนอนเต็มโซฟาคุณแม่ก็อาจจะนั่งกดคอมอะไรตรงนี้ได้มีพื้นที่เหลือนะครับซึ่งจริงๆห้องนี้ความที่มันเป็นห้องมุมอะคุณผู้ชมทำให้เวลาเรานั่งทำงานทำอะไรตรงนี้มันจะ take view สวน take view สระว่ายน้ำอะไรตรงนี้ได้ด้วยแต่ก็อย่างที่บอกนะคุณผู้ชมห้องแต่ละห้องเนี่ยวิวไม่เหมือนกันคุณผู้ชมเวลาดูก็ต้องเลือกเอาเองว่าห้องนี้ได้วิวแบบไหนอะไรยังไงนะครับพื้นที่ทางด้านนี้จะเป็นพื้นที่ที่เป็นส่วนของครัวกับส่วนของระเบียงซึ่งเป็นระเบียงใช้งานนะตัวครัวเขาเป็นครัวที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าก็ออกแบบมาเป็นครัวปิดมีประตูปิดแบบนี้เวลาเราทำครัวเนี่ยจะได้ทำได้แบบจริงจังเต็มเหนียวได้เลยไม่ต้องกังวลว่าควันหรือกลิ่นอะไรมันจะออกมารบกวนด้านนอกนะครับคุณผู้ชม
ครับ ส่วนพื้นที่ทางด้านนี้นะครับคุณผู้ชมจะเป็นส่วนของห้องนอนเล็กนะครับผมซึ่ง พอเข้ามาปุ๊บพื้นที่ของห้องนอนเล็กอันนี้เขาจะวางเตียง3 ฟุตครึ่งนะฮะชิดผนังฝั่งนี้เอาไว้นะครับผมแล้วพื้นที่ที่อยู่รอบๆเตียงเนี่ยฝั่งนี้เขาก็จะวางเป็นโต๊ะทำงานที่อยู่ชิดกับผนังแล้วก็มีอยู่ติดกับหน้าต่างตรงนี้ได้นะครับแล้วพื้นที่ที่อยู่เป็นผนังฝั่งตรงนี้เนี่ยก็จะเอาไว้วางตู้เสื้อผ้าแล้วฝั่งนี้ก็จะสามารถบิ้วเป็นชั้นเก็บของอะไรได้อีกนิดหน่อยนะครับ
ห้อง Master Bedroom จะอยู่ทางด้านหน้านะครับคุณผู้ชมตัวห้อง Master Bedroom เนี่ย รูปแบบการจัดของเขาก็วางเตียงขนาด5ฟุตไว้ตรงนี้ตรงนี้มันมีพื้นที่เสานิดหน่อยดังนั้นเนี่ยเตียงมันจะอยู่ชิดเสาด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งจะมีพื้นที่เว้าแบบนี้ดังนั้นไม่ต้องกังวลเวลาลุกเข้าลุกออกเตียงลุกออกได้ทั้ง2ด้านแน่นอนนะครับส่วนของหัวเตียงเนี่ยเขาบิ้วหัวเตียงไว้แบบนี้เลยทำให้เราสามารถวางของจุกจิกอะไรต่างๆไว้ทางด้านหัวเตียงได้จะได้หยิบใช้งานได้สะดวกนะครับแต่ปลายเตียงเขาเนี่ยก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าคุณผู้ชมซึ่งตู้เสื้อผ้าเนี่ย มันจะอยู่ตรงปลายเตียงพอดีเป๊ะเลยนะซึ่งทำให้พื้นที่ที่วางทีวีอ่ะมันต้องแอบมาอยู่ทางด้านนี้จริงๆอ่ะเราจะวางทีวีปลายเตียงก็ได้แต่เวลานอนดูนะมันจะเอียงๆนิดนึงอาจจะไม่ได้ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็ถ้าเราไม่อยากจะดูทีวีออกไปดูทีวีข้างนอกมันก็จะโอเคกว่าอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของโครงการที่เราพาคุณผู้ชมมาดูนะครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปสรุปข้างล่างครับ
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ดูโครงการเสร็จไปแล้วนะครับพี่โอครับโครงการนี้เหมาะสมกับใครพี่
ก็ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่มองหาโครงการที่อยู่ในย่านตลาดพลูนี้นะ
อืม
คือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคุณผู้ชม โครงการที่เกิดใหม่และเป็นตึกสูงในย่านตลาดพลูที่เกาะสถานีรถไฟฟ้าตลาดพลูเนี่ย
ครับ ครับ
ทุกๆ โครงการเนี่ยมันจะมีระยะเดินไปรถไฟฟ้าเนี่ยใกล้กว่าโครงการนี้แต่โครงการนี้มันแลกมันมีของมา
อืม
trade off มาแลกกัน
อืม
ด้วยโครงการนี้มันเป็นโครงการที่จัด facility มาค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็น่าใช้มาก
อืม
เมื่อเทียบกับโครงการใหม่ๆ รุ่นเดียวกันนะ
ครับ
อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของรูปแบบของการออกแบบห้อง
อืม
คือแกรนด์ยูเขาจะมีสไตล์มีรูปแบบที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเอง
ครับ
ซึ่งคนไหนที่มาดูเนี่ยต้องมาดูด้วยตัวเองนะ ดูแล้วว่าเราชอบเราเหมาะกับแบบนี้ไหมแต่จะบอกคุณผู้ชมว่ามันมีสาระสำคัญมากสำหรับคนที่เลือกโครงการนี้ก็คือมันเป็นโครงการที่เสร็จแล้ว
อืม อืม อืม
พร้อมอยู่
อืม
ดังนั้นเนี่ยซื้อปุ๊บมันอยู่ได้เลย แต่มีข้อเสียตรงที่ว่าคุณผู้ชมอ่ะจะต้องมีเงินพร้อม
ครับ อ่า
ที่จะโอนด้วยนะ เพราะโครงการมาเสร็จแล้วแบบซื้อแล้วผ่อนดาวน์ไปเรื่อยๆ
ใช่แล้ว
ไม่ได้
ครับผมคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือโครงการ U Delight at ตลาดพลู สเตชั่นจาก Grand U นะครับผมสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้ก็ติดตามอ่านได้ในเว็บไซต์ thinkofliving.com เช่นเคยครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับ สามารถเข้าไปได้ที่ youtube.com/thinkofliving ครับ
แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับและโปรดติดตามชมรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์นะครับเวลา 11 โมงทางช่อง Money Channel นะครับสำหรับวันนี้พวกเรา2คนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ